สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายค่ะของเมื่อวันที่สิบสองนะคะเดือนพฤศจิกายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางสองอย่างนะคะซึ่งในคลิปนี้ปู่เราฝันดีมากๆเลยนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางอ่าข้ามโขงมื้อแลงนี้แล้วก็รัฐบาลไทยวันที่สิบหกค่ะสิได้ว่าเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆค่ะกราบนมัสการค่ะ
เรื่องพอ
ค่ะปู่ มาถามแนวทางเบิ่งค่ะมื้อนี้ค่ะปู่คะ
ว่าปู่ก็พาอยู่เอาเฮ็ดปิดไปซ้ายคือบ่เฮ็ดกัน ก็มาสิปู่สันเพี้ยนแล้วก็ ตาลองลองอยู่ก็บ่เห็นซั่นเด้
ค่ะ ลูกชายบ่สำบายพอดีค่ะปู่คะ
อืมมีธุระ
ค่ะ
ยังว่าฝันนั่นล่ะก็จังฝัน ดีแต่บัดนี้ซั่นเด้เพราะมัน โชคสิมาแล้วบ่บัดนี้ซั่นเด้
ค่ะ
ฝันเห็นอัน อันสิมอยู่บ้านโบสถ์อยู่บ้านนะ
ค่ะ
อยู่บ้านปู่พุ่นแม่วัดปู่นั่นคันปู่วันเด่นวัดนี่เลขเข้าโลด
ค่ะ
แล้วก็แม่นพร้อมนะ
ค่ะ
มันดีดีแบบกันเรื่องอีกไป ฝันเห็นนั่น อันนั้นนั่นลูกตู่ไปอยู่พุ่นซ้ำเจ้าอาวาสบัดนี้
ค่ะ
ไปอยู่อันนอนอยู่อันข้างสิมพร้อมบัดนี้
ค่ะ
โอ้หวดนั่นปู่อยู่สมัยที่เป็นปู่เป็นฆราวาส ปู่ไปเมียงนอกเนาะหลายปีเลยสิบกว่าปีแล้วนี่เดี๋ยวเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ปู่สิเว้าสู่ฟังปู่อันไปฝันเห็น ปู่เขาไปหลบอยู่นั่นพายุใหญ่นะ
ค่ะ
พายุใหญ่จักมาจะใส่อันเว้าเรียงไม่คือไม่เนาะเว้าเรียงเก่า
ค่ะ
ปู่จักปีละปู่ปู่บ่ฝันเห็นนี่
ค่ะ
บัดนี้ปู่เขาไปหลบอยู่นั่นเป็นพายุใหญ่นะ
ค่ะ
เป็นฝนตกพายุใหญ่ปู่เขาไปหลบอยู่ในสิม วันนั้นปู่ถือโอ้ขันมันขันมันเข้าสามตัวนี่ ปู่ได้ ได้บ่หน่อยล้านมันเลย
ค่ะ
มันมันเข้าสองตัวหนึ่งบัดนี้
ค่ะ
เขาเลขสองตัวตรงๆเลยตัวเดียวเม็ดเดียวพร้อมไหม
ค่ะ
โอ้แต่ว่าเมื่อคืนมันบ่ได้เข้าไปในหันบัดนี้แต่ว่ามัน มันไปอัน เจ้าอาวาสเพิ่นไปไปได้นอนนอนอยู่ข้างอันข้างสิมมันไหม
ค่ะ
เมื่อคืนฝันเมื่อคืนนี่นะ มันไปไปนอนอยู่ข้างสิม เป็นแต่ว่ามันเป็นจุดเทียมอ้อมๆแหมจุดเทียมอ้อมๆมองมันไปนอนแหมบัดนี้เพิ่นให้ผู้สวด สวดสวดสวดไปสวดไปสวดทุกจุดทุกจุดทุกจุดแล้วมาหอนนี่เพิ่นว่าเออจุดหยุดอยู่นี่ละว่าซั่นหยุดอยู่นี่ละว่าซั่น
ค่ะ
เอาเพิ่นคือว่าจังซั่นเพิ่นคือบ่ให้เป็นตัวเลขซั่นนี่บัดนี้ แต่ว่าหัวฝันดีวันละไว้กันฝันเห็นวัดนี่กับโบสถ์กับสิมนี่ดีมากๆเลยวันเดียวไป
ค่ะปู่
เด็กจะเข้าดวงจะขึ้นพร้อมละ
ค่ะ
แต่ว่ามันสิเป็นตัวไหนแต่นี่เพิ่นคือจังไปให้ฝันเห็นหม้องหัน แต่ว่าเป็นสองตอนอยู่ดิ
ค่ะ
ตอนตอนตอนที่แรกกัน ฝันเห็นน้องชายก่อน กับอยู่วัดนั่นละแต่ว่ามันมีต้นโพอยู่หน้าวัด แต่ว่าจากศูนย์ยังไงมัน ปีนขึ้นไปตีมันอยู่ทั้งต้นโพสันนี่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ปีนกันศูนย์เลยมันศูนย์แรงมันเอาไว้ศูนย์ ขึ้นไปตีน้องมันเอาไว้
ค่ะ
น้องผู้อัน ที่อันอยู่โคราชนั่นละ
ค่ะ
ศูนย์เลยมันเป็นอะไรมันจะมาศูนย์หาซะ
ค่ะ
แต่ว่านั่งมันเบิ่งถึงหกถึงหกสิบมันสิเป็น นั่งหาอยู่เนี่ยมันสิเป็นศูนย์หาซะสิ
ค่ะ
มันสิมาเอาตัวหกห้าศูนย์ที่พออีกบ่มันสิเลขตัวเก่านี่บ่แสดงจังได๋
ค่ะปู่
ก็ว่าได้เป็นตัว คือมันสิมาตัวเก่านี่ตัวศูนย์หกห้านี่บ่ซั่นนี่
ค่ะปู่
เอาลงตัวนี้เนาะ
ศูนย์หกห้าสวัสดีค่ะปู่
เออศูนย์หกห้าอะไรก็ตัดออกศูนย์ห้าศูนย์หกนำเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าศูนย์ไหนอัน น้องชายแม่ตอนแรกแม่
ค่ะ
ศูนย์ไหนแต่ว่าปีนขึ้นนั่งเทิงเลย ว่าได้มีอยู่ตารางเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเคยมัน มันสิมาสามตัวอยู่มันสิมันเป็นจังไดแต่นี่แต่ว่ามันตีมันก็ยังไปไปปีนขึ้นต้นโพนะต้นโพอยู่หน้าวัดต้นใหญ่เด้
ค่ะ
เป็นจักร้อยปีแล้วผู้เดียวตั้งแต่ตั้งวัดตัวนี้เด้แต่ก่อนตั้งวัดตัวนี้ผู้เดียว
ค่ะ
ต้นโพ ที่ก้นหาก้นกอดกับพวกผมแล้วต้นน่ะ
ค่ะ
ต้นใหญ่ครับวันเดียวไป
ค่ะ
แต่ว่าปู่เคยฝันเห็นตั้งแต่นั้นปู่ก็ได้ถือเลขขึ้นกันเนี่ย ฝันว่าไปเอาปลาอยู่สาวัด เลียนข้างต้นโพว่าเราเอาปลามาเงี้ยนเงี้ยนกับอยู่ข้างวัดนะ
ค่ะ
พวกนั้นก็ เลขเขาก็ได้นั่นถือเลขขึ้นกันเนี่ยวันนั้นก็เลย
ค่ะ
แต่มาคือฝันดีแท้จะได้มันถือเขาตัวไหนมันก็บ่ให้เป็นตัวจะได้ แต่ว่าเห็น เห็นเจ้าอาวาสนี่เขาสิเอา เอาอายุมันเนาะ
ปู่คะอ่าดอกแห้งๆจังหน่อยเด้อค่ะฝนมันตกค่ะ
ฮะ
บอกแห้งๆจังหน่อยนะค่ะฝนมันตกค่ะ
โอ้ยดูร้อนฝนตกบ่
ฝนตกแห้งก็ยังนี่ค่ะปู่
ได้ยินบ่ล่ะมันสิได้อัดคลิปอยู่บ่
บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิได้ยินบ่นะคะปู่คะ
ได้ได้
จ้าจ้าปู่ ฝนมันตกไหมคะปู่ไม่ได้ยินปานใดเนาะปู่รบกวนปู่ยังแห้งยังน้อย <laughs>
ได้ได้เวลาไปกันนะ
ห้านาทีกว่าได้เวลาพอดีละค่ะปู่ อันมันมีตัวเดียวเป็นบ่คะปู่มีศูนย์หกห้าเป็นบ่คะ
สิ่งเดียวเจ้าเจ้าว่านั้นไม่มีเด้ เจ้าว่านั่น
ตัวใดคะ
เห็นเจ้าว่าถ้าเดี๋ยวมันมาอยู่คนนี้
โอ้ยบ่ได้ยินอีหลีค่ะปู่คะตัวใดคะ
อายุเจ้าว่ากับ เจ็ดหกปีเลย
เจ็ดสิบหกป่ะคะ
เออผู้คนนั้นเห็นว่าผู้ให้อัน เจ็ดเจ็ดหกเห็นว่ามันออกเจ็ดหกคนนั้นน่ะ
อันนั้นเอาแต่ตัวเลขปู่มันบ่ได้ยินอีหยังดอกค่ะปู่เอาแต่ตัวเลขก็ได้ค่ะ
เจ็ดหกอายุมันน่ะ
เจ็ดหก
เออ
ค่ะ
มันเป็นเจ็ดเก้านับแน่
กับ กับเจ็ดเก้าค่ะ
แล้วก็เอาอัน เพิ่นนอนลงอยู่หันเพิ่นเฮ็ดเป็นวงกลมมาเดี๋ยวมันมา ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ค่ะ
พ่อสอเพิ่นเกิดสองสี่เก้าสอง
ครับ สองสี่เก้าสอง
พ่อสอเพิ่นเกิด
อ่ะอ่ะ
มันมากเพิ่นก็เพราะว่าเห็นเห็นโบสถ์ครับเห็นเจ้าว่านะเดี๋ยวมันนั่นกับเพิ่นก็จะเป็นเก้าเก้าเด้อ
ค่ะ มันไม่ได้ยินเลยค่ะบัว
ไปเวลาไปกันล่ะ
อันในเวลาแล้วเดี๋ยวปูฟังเด้อว่ามีตัวใดแน่ค่ะเทียขน่อยจดว่าครบนะคะปูฟังเบิ่งนะคะ
เอาว่าบุญรู้
มีศูนย์หกห้าค่ะ
อืม
แล้วก็ศูนย์ห้าศูนย์หกค่ะ
อืม
เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้าค่ะ
อืม
แล้วก็ศูนย์เก้า
อืม
แล้วก็เก้าเก้าค่ะ
อืม
แล้วก็สองสี่เก้าสองค่ะ
เออแม่นตรงกันอยู่
ค่ะปูคะ
ตัววงกลมให้มันเอาอายุมันน่ะเจ็ดหกกันน่ะ
ค่ะ
เจ็ดหกครับเอ่อเก้าศูนย์น่ะ
เจ็ดหกเก้าศูนย์ค่ะ ค่ะ
ครับเก้าเก้าแล้วมาจะเห็นพาผู้ใหญ่ครับผู้ขางโบสถ์ได้ที่เป็นนั่น ยังชอบบอกเพิ่นนะ
ค่ะ
ได้เวลาป่ะล่ะ
ได้เวลาพอดีปูมันไม่ได้ยินเลยค่ะถ้าจะอัดคลิปออกมาไม่สิได้ยินแต่เสียงฝนเลยค่ะนี่ ฝนมันตกแห้ง
เอาซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้าได้ค่ะปูคะ
เอาโชคๆมันมานี่เงี้ยปังๆเด้อมาแรงสองทุ่มเด้อ
จ้าปู
เอาโชคๆมันมา ให้พากันเงี้ยมาวางในจับเงินแสนเงินล้านสุขคนเด้อ
ค่ะ ค่ะปู
เนาะเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะกราบนมัสการค่ะ
เอาสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางสองอย่างคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นแนวทางรัฐบาลไทยและก็ข้ามโขงข้ามโขงมื้อแลงค่ะพี่น้องค่ะแอดเขียนไว้สองวันที่เนาะพี่น้องเนาะสิบสองถึงสิบหกพฤศจิกายนนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่ค่ะมีศูนย์หกห้านะคะศูนย์หกห้า ศูนย์ห้า ศูนย์หก เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าศูนย์นะคะสองสี่เก้าสองแล้วก็เก้าเก้านะคะพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ ปู่เราเน้นเจ็ดหกแล้วก็เก้าศูนย์นะคะพี่น้องเด้อเจ็ดหกแล้วก็เก้าศูนย์เนาะพี่น้องคะแอร์ก็บ่แน่ใจนะคะในขณะที่อ่าเบิ่งด้วยเนี่ยสัมผัสปู่นี่ฝนตกบักอย่างคักเลยค่ะพี่น้องแอร์ก็บ่รู้ว่าพี่น้องสิได้ยินเสียงปู่บ่นะคะพี่น้องคะแต่ว่าแนวทางของปู่มีประมาณนี้เนาะแอดแอดได้อ่านสู่ปู่ฟังว่าแนวทางมีส่ำนี้บ่ปู่เราว่าแม่นแล้วพี่น้องแล้วปู่เราก็ฝันแบบนี้ อ่าปู่เราเคยฝันแบบนี้พี่น้องเชื่อบ่เราปู่เราได้สร้างกุฏิย้อนเราฝันแบบนี้แหล้วพี่น้องเออพี่น้องคะเอาอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้ชุดนี้ก็เป็นแนวทางสองอย่างเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็ข้ามโขงมื้อแลงพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางสองอย่างเนาะค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดอ่าฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะแอดกสิได้ขอตัวลาไปพี่น้องมาเท่าสุขุสุขนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้